วัด
นะครับทีมงาน
สุนทรธรรมารามสุนทรธรรมาราม
เบิกฟ้านครแก่นะครับ
ให้การสนับสนุนบั้งไฟล้านบางนี้ทีมงานเบิกฟ้านครแก่แชมป์ถ้วยพระราชทานประเภทบั้งไฟล้านประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ในงานประเพณีบุญบั้งไฟอำเภอพนมไพร ปีนี้วันที่สองมิถุนายนทีมงานเบิกฟ้านครแก่จะป้องกันแชมป์ได้หรือไม่ต้องติดตาม การันตีถ้วย พระราชทานจากสมเด็จพระเทพปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด บางนี้สิเป็นจะไหนต้องติดตาม
โอ้ โอ้ยเป็นวงกลมเลยว่ะ โอ้ แม่ผู้สีก็มี
พญาธงสีเขียวโบกสะบัด
ครับ ขอทีมงานจงโชคดี
ขอทีมงานเบิกฟ้านครแก่จงโชคดี สาม สองหนึ่งไป
ไปลูกไป
บ้านเขาลูก
โอ้ ยสุดยอดโอ้ โอ้ย
เป็นจะได้ แนมมาเห็นในท่านที
ไม่อยากหางนอกอยู่
ขึ้นไปสู่ท้องฟ้านะครับเป็นผลงานของวัดสุนทรธรรมารามนะครับท่านทายกรวมทั้งพี่น้องชาว
หมุนออกจากเตารถจึงว่าตกไฟก็แก่ สุดยอดของลากโต
บ้านบัวโคกทั้งสี่หมู่นะครับ ก็เป็นผลงานจาก
หายรีบเขาที่เมฆ
บังที่กับมีอาการนิดๆนะครับมีอาการนิดๆก่อนเขาไปบัง
สี่หลอกให้โพสนะลูก
ฟังกัน